ปีนี้แต่งงานก็อยากให้เขาสวยสุดในวันนั้น
เลยอ่ะเธอเขาหากันที่ไหนอ่ะ
<laughs>
คุณหมอเองก็สัมผัสได้ถึงความใส่ใจนี้ของคุณก๊อฟ มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณก๊อฟอยากให้เจ้าสาวของคุณก๊อฟสวยที่สุดหรอก แต่ด้วยความที่อยู่กันมาและคิดว่านี่คือสิ่งที่ดูแลเขา
คือสิวอะน่าจะมีเป็นแบบ baseline เดิมอยู่แล้ว แล้วมันยังมีแบบพวกผื่นแพ้ระคายเคืองมาอีก
อืม
พอเข้าใจไหม คือแต่ไอสิวอะมันจะรักษาทางซ้าย ผื่นอะจะรักษาทางขวา พอตอนนี้มันเป็นสองโรคอะมันเลยยาก เนี่ยจะเป็นเหตุผลว่า เอ้ยทำไมเรารู้สึกว่ามันดูเยอะไปหมด
อืม
คือตอนแรกอะเราอาจจะไปด้วยสิว แต่ตอนเนี้ยสิวอะมีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ
ค่ะ
แต่มันมีการแบบระคายเคืองเกิดขึ้น
อืม
เหมือนแบบผื่นแพ้ก็ยังมีอยู่
อืม
มันเลย intersect กัน
อืม
มันเลยแบบดูเยอะไปหมด
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่สิวนะไอหัวหนองเล็กๆอะไอพวกเนี้ยมันคือการระคายเคืองของผิว
อืม
ผิวอาจจะไม่ไหวจาก something สิ่งแวดล้อมทำร้ายผิวเยอะเกินไปอะไรพวกเนี้ยค่ะ คือมันทำให้ผิวแบบอ่อนแอแล้วกันอะก็คือไอเนี้ยสิวจริง แต่ว่าในสิวจริงอะไอเนี้ยไม่ใช่นะแถวเนี้ยเห็นไหม แถวเนี้ย อันเนี้ยกดไงก็ไม่ได้
อืม
นี่ไม่ใช่อุดตันนะ น้องกดไงก็ไม่ออกเพราะว่ามันเป็นผื่นแพ้วันนี้มันเลยต้องรักษาทั้งโรคผื่นกับโรคสิว
อืม
ขอบคุณคุณก๊อฟขอบคุณคุณตองที่เลือกเราเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผิว